สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Kensington Learning Space ศูนย์การเรียนรู้นอกเวลาเรียนสำหรับน้องๆ วัย สี่ เดือนถึง สิบเอ็ด ปี ที่มีคลาสเรียนต่างๆ หลากหลายมากกว่า สามสิบ คลาส พร้อมที่จะเติมเต็มทั้งทักษะและทัศนคติที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคต ให้น้องๆ ได้มาสนุกกับการเรียนรู้ได้แบบไม่เหมือนใครที่นี่ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณ K Aqua ของ Kensington Learning Space ค่ะ หรือว่าบริเวณสระน้ำนั่นเอง ที่ เค แอล เอส เนี่ยนะคะ เรามีสระทั้งหมด สามสระด้วยกัน แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือสระที่มีชื่อว่า วี ไอ พี Pool สอง ค่ะ ความพิเศษของสระ วี ไอ พี Pool นะคะ ก็คือในสระน้ำของเราเนี่ยจะมีห้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เป็นส่วนตัวของแต่ละทุกครอบครัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้เข้ามาใช้ได้อย่างเป็นส่วนตัวเลยล่ะค่ะ สำหรับคลาสเรียนต่างๆในชั้นล่างเนี่ยนะคะ ก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนของเด็กเล็ก โดยเฉพาะการเรียนการสอนโดยใช้วิธีที่เราเรียกว่า play based learning ค่ะ ซึ่ง play based learning เนี่ยเป็น approach ในการเรียนการสอนสำหรับเด็กเล็กที่ได้รับความนิยมมากๆ เริ่มต้นจากที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใช้กันแทบจะในหลายๆที่ทั่วโลก การเรียนแบบ play based learning เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่ามันคือการเล่นเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้นะคะ ในห้องเรียนของเด็กเล็กเนี่ยจะมีการจัดเป็น corner ต่างๆ แบ่งแยกตาม skill ต่างๆที่คุณครูจะสอนในคลาสเรียนนั้นๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้ธีมร่วมด้วยเพื่อให้เด็กๆรู้สึกสนุกกับการเข้ามาเรียนในห้อง เด็กๆจะกระจายเข้าไปเริ่มเรียน เริ่มจับหยิบจับสิ่งของใน corner ที่เขาสนใจค่ะ แล้วก็จะมีคุณครูทำหน้าที่เป็น facilitator หรือว่าเป็นคนที่คอยตั้งคำถามกระตุ้นให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง K Studio นะคะ หรือว่าห้องเรียนศิลปะ ทำงานคราฟต์ งานประดิษฐ์ต่างๆ ตามแต่จินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ นอกจากเด็กๆจะเข้ามาใช้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้แล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่มีการจัดแสดงผลงาน ห้องนี้จะสามารถกลายร่างเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงผลงานของเด็กๆได้ด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะ และเราก็อยู่ในห้องที่มีชื่อว่าห้อง K Recipe นะคะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับให้เด็กๆ ได้มาเรียน Cooking แต่ว่าได้เรียนรู้วิธีคิดที่มากไปกว่าการทำอาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก่อนที่น้องๆจะเริ่มเรียน น้องๆจะได้ทำความรู้จักกับวัตถุดิบต่างๆ หรืออ่านวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับเมนูที่น้องๆจะทำในวันนั้น สำหรับน้องๆที่โตขึ้นนะคะ คลาสเรียนนี้สามารถแปลงร่างจากการเป็นห้องเรียนทำอาหารกลายเป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านอาหารที่น้องๆเป็นเจ้าของได้นะคะ เด็กๆในวัยที่โตขึ้นเนี่ยอาจจะได้รับโจทย์เป็นการเปิดร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ แล้วน้องๆจะได้ทำตั้งแต่คิดเมนูทำเมนูออกแบบและตกแต่งร้านของตัวเอง ไปจนถึงขั้นตอนของการทำอาหาร และสุดท้ายสามารถเชิญคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเป็นแขกในร้านอาหารที่น้องๆสร้างเองได้ในห้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะ และที่ชั้น สาม ของ เค แอล เอฟ นะคะ หรือว่าชั้น Space Floor เป็นที่ตั้งของฮอลล์ขนาดใหญ่จำนวน ห้า ฮอลล์ค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งแบบ Multi-purpose และ Specific Purpose ค่ะ เช่น ห้อง Digital Hall และห้อง Rhythm Hall ค่ะ เอาไว้รองรับการเรียนเต้นของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแบบ Classic Dance เช่น บัลเล่หรือว่าการเต้นแบบ Contemporary Dance เช่น K-pop เด็กๆก็สามารถมาสนุกสนานเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองได้กับการเรียนเต้นที่สนุกไม่เหมือนใครที่นี่ค่ะและที่ห้อง My Gym Hall เนี่ยนะคะ เป็นห้องที่มีความพิเศษเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่คือ flagship แห่งแรกของ My Gym ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังเป็น flagship ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยค่ะ โดย My Gym นะคะ เป็น Children Fitness Center อันดับหนึ่งจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่มีการออกแบบโปรแกรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการทุกๆด้านของน้องๆ แล้วนอกจากนี้นะคะ setting ของห้อง My Gym เนี่ยสามารถถูกปรับเปลี่ยนได้ในทุกๆสัปดาห์ เพื่อให้เด็กๆที่มาเรียนเนี่ยรู้สึกสนุกตื่นเต้น แล้วก็กระตือรือร้นที่จะมาเรียนหรือมาออกกำลังกายในห้องนี้อย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องที่เป็นไฮไลท์ของ เค แอล เอฟ นะคะ ก็คือห้อง Assembly Hall ของเราค่ะ ที่ห้องนี้นะคะสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเวทีให้น้องๆได้มาแสดงผลงาน หรือเป็นที่ประชุมของผู้ปกครองนะคะ และในเรื่องของการออกแบบนะคะ ห้องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากห้วงอวกาศและระบบสุริยะจักรวาลค่ะ จะเห็นได้ว่าเส้นสายที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ดูคล้ายกับเส้นวงโคจรของดวงดาวต่างๆดังนั้นไม่ว่าน้องๆจะขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรในห้องนี้ค่ะ เด็กๆก็ยังสามารถเรียนรู้และใช้จินตนาการของตัวเองได้อย่างไม่รู้จบ สมกับที่เป็นห้อง Infinity Hall ค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะเรามีคลาสเรียนเสริมทักษะครบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็น Physical Academic และ Creative หรือว่าทักไลน์เข้ามานะคะ ปรึกษากับทีมงาน Education Consultant ของเราได้ที่ ไลน์ at K Learning Space นะคะ แล้วก็หากชมคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมแจ้งว่ารู้จัก เค แอล เอฟ จาก Mother and Care นะคะ เรายินดีมอบส่วนลดในการลงทะเบียนเรียนให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเยี่ยมชม Space ของเราด้วยกัน แล้วพบกันที่ Kensington Learning Space นะคะ